เคยไหม อยู่ดีๆ ใจก็หนัก ทั้งที่เรื่องมันผ่านมานานแล้ว เหมือนมีบางอย่างยังติดอยู่ในใจ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นปี บางคนพยายามทำดีมากแค่ไหน ใจก็ยังไม่เบา เหมือนมีเสียงในหัวคอยพูดว่า ฉันผิด ฉันไม่ดีพอ หรือบางครั้งก็ยังรู้สึกโกรธใครบางคนที่เคยทำร้ายเรา แม้จะอยากลืมแค่ไหน ก็ยังลืมไม่ได้ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเราคนเดียว แต่มันคือ กรรมที่ยังค้างอยู่ในใจ ไม่ใช่กรรมที่ใครมาลงโทษ แต่เป็นกรรมที่เรายังไม่ให้อภัยตัวเอง และยังไม่ปล่อยวาง เม หญิงสาววัย สามสิบ ต้นๆ ชีวิตภายนอกดูดี มีงานมั่นคง มีเพื่อน มีคนรัก แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเศร้า เธอเคยทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรง พูดคำที่ไม่ควรพูดออกไปด้วยความโมโห แล้วไม่กี่วันต่อมา แม่ก็จากไปอย่างกระทันหัน หลังจากนั้น ทุกคืน เธอฝันถึงแม่ เห็นภาพแม่ยืนอยู่ห่างๆ ไม่พูด ไม่ยิ้ม เธอตื่นมาด้วยน้ำตา และคำถามที่วนอยู่ในหัว ว่าแม่จะให้อภัยเราหรือยัง เราจะชดใช้ยังไงดี เธอพยายามไปทำบุญ สวดมนต์ แต่ทุกครั้งที่เห็นรูปแม่ ใจกลับหนักขึ้น เหมือนมีบางอย่างยังไม่จบ หลายคนอาจเป็นเหมือนเมย์ บางคนรู้สึกผิดที่เคยทำร้ายใคร บางคนโกรธ คนที่ทำร้ายเรา บางคนยังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง สุดท้าย ใจเราก็เหมือนขังตัวเอง อยู่ในกรงแห่งอดีต
แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่มีใครต้องติดอยู่ในกรงนั้นตลอดไป เพราะทางออกของกรรมอยู่ในใจเรานี่เองคำว่ากรรมในบาลีคือคำว่ากัมมะ แปลว่าการกระทำ ไม่ว่าจะคิด พูดหรือทำล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น แต่สิ่งสำคัญคือ กรรมไม่ได้หมายถึงผลลบเสมอไป กรรมคือพลังของการกระทำที่เราส่งออกไปจากใจ ถ้าเราทำด้วยเมตตา กรรมก็ให้ผลเป็นสุข ถ้าเราทำด้วยโทสะ กรรมก็ให้ผลเป็นทุกข์ มันเหมือนคลื่นสะท้อนกลับมา ไม่ใช่เพราะโลกลงโทษ แต่เพราะใจเราสร้างเหตุไว้อย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม แต่ก็ตรัสไว้เช่นกันว่า ผู้ใดรู้เท่าทันกรรม ย่อมหลุดพ้นจากกรรม นั่นหมายความว่า กรรมจะมีอำนาจกับเรา ก็ต่อเมื่อเรายังไม่เข้าใจมัน ลองนึกภาพคนที่ถือหินไว้ในมือ ถือไว้นานๆ ก็หนัก แต่ทันทีที่วางลง น้ำหนักนั้นก็หายไป กรรมก็เหมือนกัน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และปล่อยวางได้ มีธรรมะบทหนึ่งเรียกว่า อภัยทาน บาลีว่า อภัยทานังทานานังสุตตมัง แปลว่า การให้อภัยเป็นทานอย่างสูงสุด เพราะการให้อภัยไม่ใช่ให้คนอื่นอย่างเดียว แต่เป็นการให้ใจของเรากลับมาสงบอีกครั้ง พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยเปรียบไว้ว่า เวลายังโกรธใครอยู่ เหมือนเราถือถ่านไฟร้อนในมือ หวังจะปาใส่คนอื่น แต่ก่อนถึงเขา มือเราก็ไหม้ก่อน ดังนั้น การให้อภัยคือการวางถ่านไฟนั้นลง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อใจเราเอง
เราสามารถแยกความเข้าใจเรื่องกรรมออกเป็นสี่ข้อ หนึ่ง กรรมคือกฎหมายของธรรมชาติ ไม่ใช่การลงโทษ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุของมัน ถ้าเราเข้าใจ เราจะไม่ถามว่าทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ แต่จะเริ่มถามว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ สอง ผลกรรมเปลี่ยนได้เมื่อเราเปลี่ยนเหตุ ถ้าเรายังเกลียด ยังโกรธ ผลที่ออกมาคือทุกข์ แต่ถ้าเราเริ่มให้อภัย ใจจะเปลี่ยน ผลกรรมก็เปลี่ยน สาม การยึดติดคือสิ่งที่ทำให้กรรมต่อเนื่อง เหมือนเปิดแผลแล้วไม่ยอมปล่อยให้แห้ง ยิ่งเก่ายิ่งเจ็บ ยิ่งยึดยิ่งทุกข์ สี่ ความเข้าใจคือประตูสู่การหลุดพ้น เมื่อเห็นตามจริงว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุ และดับไปเพราะเหตุ ใจก็จะเริ่มคลายจากการโทษตัวเองและผู้อื่น
และนี่คือ ห้า ขั้นตอนในการปลดปล่อยกรรม ขั้นตอนที่ หนึ่ง หยุดโทษตัวเอง และยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ย่อมพลาดได้ สิ่งสำคัญคือ อย่าติดอยู่ในความผิดพลาดนั้น ยอมรับว่า ตอนนั้นเรายังไม่รู้ และตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ เพราะทุกความผิดมีคุณค่า ถ้าเรายอมเรียนจากมัน ขั้นตอนที่สองใช้สติรู้ทันอารมณ์ เมื่อกรรมเก่าผุดขึ้น เวลานึกถึงเรื่องเก่าๆ แล้วใจเริ่มเจ็บ ให้รู้ว่า นี่คือผลของกรรมเก่ากำลังส่งผล ไม่ต้องหนี ไม่ต้องดันออก แค่รู้ทัน และหายใจลึกๆ พูดกับใจว่า ตอนนี้ฉันกำลังชำระมันอยู่ ขั้นตอนที่ สาม ให้อภัยอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากให้อภัยตัวเองก่อน พูดในใจว่า ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยทำพลาด จากนั้นค่อยให้อภัยคนอื่น แม้ยังไม่พร้อมยิ้มให้เขา แต่อย่างน้อยอย่าขอให้เขาทุกข์ เพราะนั่นคือจุดเริ่มของความเมตตา ขั้นตอนที่ สี่ ทำบุญด้วยเจตนาแห่งความเบาใจ เวลาทำบุญ อย่าทำเพราะกลัวกรรม แต่ทำเพราะอยากให้ใจดีขึ้น ถวายดอกไม้ จุดธูป หรือสวดมนต์ แล้วอุทิศผลบุญให้คนที่เราผูกกรรมไว้ พูดในใจว่า ขอให้ผลบุญนี้นำพาให้เราพ้นจากความทุกข์นี้ด้วยกัน คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ใจเริ่มอุ่นขึ้น ขั้นตอนที่ ห้า แผ่เมตตาให้ตัวเองทุกคืนก่อนนอน นั่งนิ่ง ๆ หายใจเข้าออกช้า ๆ แล้วพูดในใจว่า ขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ใจฉันเบาและเป็นอิสระ ทำทุกวันก่อนนอน เหมือนอาบน้ำใจ เพื่อชะล้างความเศร้าที่สะสมมาทั้งวัน
หลังจากเมย์เริ่มฝึกแบบนี้ทุกวัน เธอเริ่มรู้สึกว่า แม่ไม่ได้หายไปไหน แม่ยังอยู่ในใจเสมอ ทุกครั้งที่เธอทำบุญ เธอระลึกถึงแม่ด้วยรอยยิ้ม ความรู้สึกผิดค่อยๆกลายเป็นความอบอุ่น เธอเริ่มพูดกับแม่ในใจว่า แม่ หนูขอโทษ และขอบคุณที่เคยให้โอกาสหนูได้เรียนรู้ น้ำตาที่เคยไหลเพราะเจ็บ กลายเป็นน้ำตาแห่งการปล่อยวาง แล้ววันหนึ่ง เมย์ฝันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ แม่ยิ้ม สุดท้ายนี้ ขอฝากไว้สามข้อให้ระลึกในใจ หนึ่ง กรรมไม่ใช่คำสาป แต่คือบทเรียนที่ใจเราสร้างขึ้นเพื่อให้เติบโต สอง การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนปัจจุบันของใจเรา สาม การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการอยู่กับอดีตอย่างเข้าใจ ทุกครั้งที่ใจยังไม่สงบ ให้ระลึกว่า ไม่มีใครต้องติดอยู่ในกรงของกรรมตลอดไป เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอ ขอให้ทุกคนค่อยๆให้อภัย ค่อยๆปล่อย แล้วจะเห็นว่า ความทุกข์นั้นไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มาเพื่อให้เรารู้จักตัวเราที่แท้จริง ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์กับคุณ หรือช่วยให้คุณได้วางความหนักใจลงได้บ้าง ผมขอชวนให้คุณ กดติดตามช่องเดินตามทางธรรมไว้ เพื่อที่เราจะได้มาเดินไปบนเส้นทางแห่งความสงบนี้ด้วยกันนะครับ
และถ้าคุณเคยมีประสบการณ์การให้อภัยตัวเอง หรือมีเทคนิคธรรมะดีๆ ที่อยากแบ่งปัน อย่าลืมเขียนมาเล่าให้เราฟัง ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ การแบ่งปันเรื่องราวของคุณ อาจเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนเลยครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีใจที่สงบและเป็นสุขครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ